ก็หนีไม่พ้นเนาะก็ต้องเรียนสถิติอย่างสุดท้ายเนี่ยเอกเราเนี่ยเป็น
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ และนี่ก็คือ แลงเทคของฉัน
แรงเทคของฉัน
ทุกคนคลิปนี้เป็น part ที่2นะคะของแบบรีวิวเอก LangTech ใครอยากดู part แรกอย่าลืมไปดูได้กดลิงก์ได้ที่ตรงนี้ เป็นรีวิวเน้นๆสายภาษาศาสตร์เพราะว่า LangTech เรามันเป็นการบูรณาการของแบบหลายๆสายรวมกันเนาะ แต่ก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวก่อนแล้วกันว่าทุกคนคือใครเผื่อแบบเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้คลิปแรกไม่รู้เลยว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้คือใครกันบ้าง ชื่อครีมนะคะอยู่เอกสเปนวันนี้รับบทเป็นนางนั่งฟัง
ญี่ปุ่น LangTech ปี 4ครับ
เฟียสแลงเทคเหมือนกันจ้า
ใครอยากรู้นะคะว่าเฟียสพูดอะไรก็สามารถไปดูที่ลิงก์ตรงนี้ที่บอกได้ แต่วันนี้จะเป็นการพูดรีวิวเอก LangTech เน้นๆเกี่ยวกับสาย NLP แล้วก็สายสารสนเทศ ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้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 กันไว้ด้วยนะคะทุกคน งั้นไปจริงๆแหละ ดิดนิ้ว 3 2 1 โอเค กลับมาเจอกับพวกเราสองคนนะ ในสาย NLP แล้วเรื่องของ Data ใช่ไหม แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นพี่นิปุนมีคำถามว่าอะไรดลใจทำให้คุณเลือกที่จะมาเข้าเอก LangTech เอกนี้
ย้อนกลับไปช่วงม.6 นะต้องสอบเข้ามหาลัยใช่ไหม เราเนี่ยก็เตรียมสอบเข้าวิศวะคอมเพราะว่าเป็นเด็กสายวิทย์แล้วก็ชอบอยู่หน้าคอมชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยก็อยากทำอะไรที่มันแบบได้เขียนโค้ดอยู่หน้าคอมแต่ว่าในช่วงที่หาข้อมูลเลือกลำดับเนี่ยก็รู้สึกว่าวิศวะคอมมันอาจลงลึกไปหน่อยถ้าเราไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยอาจจะแบบตายแล้วก็บังเอิญมากไปเจอเอก
อืม อืม
LangTech พอดีแล้วเขาบอก LangTech เนี่ยมันคือการบูรณาการความรู้ทางด้านแบบสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์ใช่สิ่งที่เราตามหาเลยก็คือการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์เข้ากับภาษาคือเราชอบภาษาอยู่แล้วสนใจสายมนุษย์อยู่แล้วปรัชญาภาษาศาสตร์วรรณกรรมอะไรพวกนี้
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เรียนอะไรพวกนี้ตอนมหาลัยมันก็ช่วยส่งเสริมให้เราไปทำอาชีพทางด้านแบบไอทีที่เราอยากทำได้ด้วย
อืม
ก็คือได้เรียนสิ่งที่ชอบแล้วก็สามารถไปทำอาชีพที่เราอยากทำได้ก็ perfect
เหมือนเจอทางสายกลางเจอทางของตัวเองว่างั้นเถอะในตอนนั้น
อืม
เมื่อกี้พูดไปแหละ NLP แล้วก็มีคลิปก่อนพูดว่า Comlink แต่งงมากเลย NLP Comlink มันคืออะไรอะพี่นิปุน
มันก็คือเหมือนเป็น area of study ในด้านของเทคโนโลยีทางภาษาเหมือนกันไม่ต่างกันมากแต่จะต่างกันตรงที่เป้าหมายของแต่ละศาสตร์อย่าง Comling เนี่ยก็คือ computational linguistics หรือว่าภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์มันก็คือเทคโนโลยีภาษาที่มีเป้าหมายเพื่อวิเคราะห์คลังข้อมูลภาษาด้วยวิทยาการทางคอมพิวเตอร์หรือว่า computer science อย่างเช่นถ้าเราต้องการศึกษาคำที่พบบ่อยที่สุดในวรรณกรรมอะไรพวกเนี้ยลองนึกออกไหมว่าคำอะไรที่แบบพบบ่อยที่สุด
มาไปเดินอย่างเงี้ยเหรอภาษาไทย
เออ ใช่แล้วถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษอะอะไรเงี้ย
อะไรอะแบบ article อย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบอ่ะ
อ่า
the อะไรพวกนี้
อ่า
แล้วก็อาจจะดูว่าคำที่มันพบบ่อยเนี่ยคำประเภทอะไร
อืม
ก็ช่วยในการเข้าใจภาษาศาสตร์ได้
แล้ว NLP อ่ะ NLP คืออะไร
NLP ก็ย่อมาจาก Natural Language Processing ถ้าแยกความหมายออกมาดูเนี่ย มันก็แบ่งออกเป็น Natural Language หรือภาษาธรรมชาติ
อือหือ
มันก็คือภาษาที่มันเกิดขึ้นเอง ไม่ได้เป็นภาษาที่สังเคราะห์ขึ้นสร้างขึ้น อย่าง ที่บอกไปในคลิปก่อนว่าเรามีการสร้างภาษาสมมุติขึ้นในวิชาแบบ Sound System อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เรียกว่าไม่ใช่ภาษาแบบธรรมชาติเป็นภาษาที่เราสังเคราะห์ขึ้นเอง
อืม ภาษาธรรมชาติก็คือภาษาที่เราพูดกันอยู่ทุกวันถูกไหม
ใช่
งั้นถ้าแบบเรียน Python เรียนภาษา C อย่างเงี้ย
อืม
นับว่าเป็นภาษาธรรมชาติปะ
ไม่เพราะว่ามันไม่ธรรมชาติเออ
มันคือมนุษย์สร้างขึ้นอ๋อเกียร์ตัว
ใช่มนุษย์สร้างขึ้น
P คืออะไรอะ
ตัว P ก็คือ processing หรือว่าการประมวลผล ดังนั้นแล้วเนี่ย NLP เนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีภาษาที่มีเป้าหมายเพื่อทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าใจภาษามนุษย์ได้ สามารถประมวลผลหรือทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาษาแทนมนุษย์ได้ อย่างเช่น ระบบแนะนำเพลงอย่างเงี้ย ปกติเนี่ยเขาอาจจะใช้ AI เรียนรู้ข้อมูลพวก audio อย่างเช่น
เพลงเป็นเพลงจังหวะมันๆหรือเป็นเพลงช้าๆฟังเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเพลง เป็นเพลงจังหวะยังไง มีเมโลดี้ยังไง มี harmony ยังไง แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้คอมพิวเตอร์แบบเข้าใจภาษาได้เนี่ย เราก็ทำให้มันเรียนรู้เนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบฟังเพลงที่จังหวะหรือว่าแบบทำนอง แต่ชอบที่เนื้อเพลง เราอาจจะแบบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแอบชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออมันก็มี something ที่แบบเออ
เออ ก็สามารถทำให้ AI เนี่ยไปเรียนรู้ข้อมูลเนื้อเพลงได้เพื่อที่จะทำระบบแนะนำให้มัน personalize ตรงใจได้
อืม เราจะได้แอบชอบเพื่อนต่อไปในแบบหมวดเพลงของเราแค่ชอบฟังเฉย
เออ อืม ถูกต้อง ก็สรุป NLP แล้วก็ Comlink เนี่ย งานอาจจะ overlap กันบ้าง ใครในเอกที่ชอบเทคโนโลยีภาษาเนี่ย พวกเรานิสิตแลงเทคก็ชอบเรียกกันว่าเป็นสาย NLP ไปเลย
ๆในวันนี้ในคลิปนี้เราก็เลยใช้คำว่า NLP เป็นเทอมที่เรามาพูดถึงสายนี้กันเนาะทีเนี้ยวิชาบังคับของสาย NLP ที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างพี่นิปู
เอาของภาคภาษาศาสตร์ก่อนนะ มี Basic Proc NLP อย่างที่พูดไปตอนคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นวิชาที่เราต้องใช้เก็บในการเข้าเอก
อืม
Basic Proc NLP เนี่ยก็ย่อมาจาก Basic Programming for Natural Language Processing ก็เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมพื้นฐานเพื่อทำงานทางด้าน NLP เมื่อเราเรียนจบเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนโค้ดภาษา Python ได้ทำการจัดการข้อมูลภาษาได้ วิเคราะห์ได้ แล้วก็เราจะได้ลองทำแบบแชทบอทง่ายๆ หรือว่าทดลองทำแอปพลิเคชันทางด้าน generative AI อย่างเช่นแบบ ChatGPT อะไรเงี้ยได้ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็เป็นวิชา computational linguistics หรือว่าแบบภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ก็เป็นตัวต่อจาก Basic Proc NLP วิชานี้นะก็จะเรียนพื้นฐาน AI Machine Learning Deep Learning แต่เป็นทางด้านภาษา อย่างยกตัวอย่างสิ่งที่ต้องเรียนในคลาสก็คืองานทางด้าน Text Classification ก็คือ ทำให้ AI เนี่ยมันสามารถจำแนกข้อความได้ อย่างเช่นจำแนกว่าอีเมลที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบสแปมหรือว่าเป็นอีเมลปกติอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็น AI ที่จำแนกได้ว่ารีวิวของลูกค้าเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบก็เอาไปใช้ทางงานด้านแบบ Marketing อะไรอย่างนี้ได้
อย่างที่นี่เคยเห็นจะแบบคนนะรีวิวบวกมากรีวิวดีมากว่าแบบร้านนี้อร่อยมากค่ะแนะนำมากๆเลยแล้วแบบกดดาวมาหนึ่งอย่างเงี้ยคือถ้าเราสามารถเอานี้ไปจับได้จะทำให้แบบระบบการวัดความพึงพอใจของลูกค้าแล้วมันดีขึ้นด้วยถูกต้องปะ
อ่าใช่ก็ลดข้อผิดพลาด
อืม
ทางด้านแบบ human error อะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าให้คอมพิวเตอร์เนี่ยไปช่วยดูได้อย่างที่พูดไปก็เป็นวิชาจากภาคภาษาศาสตร์เนาะต่อไปเนี่ยวิชาจากภาคบรรณารักษ์เนี่ยก็มีวิชาทางด้านแบบ
อืม
สาย tech สาย Data อย่างเช่นแบบวิชาแรกเป็นวิชา System Design การออกแบบระบบสารสนเทศเราเนี่ยก็ไปวิเคราะห์ User ทำชาร์ตต่างๆเช่นแบบ Flow chart ER diagram อะไรพวกเนี้ย เพื่อทำการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบระบบก็ทำหน้าแบบ user interface เว็บไซต์ในการทำงานเนี่ยจะเป็นยังไง ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นวิชาแบบ database หลังจากที่เราได้ระบบมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องสร้างระบบเนาะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเช่น SQL เนี่ยในการทำระบบฐานข้อมูลขึ้นมา ได้เขียนโค้ดทั้ง PHP HTML ในการทำเว็บไซต์ที่มันจะเชื่อมกับฐานข้อมูล ยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่เราเคยทำในวิชานี้ก็คือวิชาก่อนหน้านี้เนี่ยเราออกแบบระบบของศูนย์การแปล การให้บริการงานแปล พอมาวิชานี้เนี่ยเราก็ทดลองสร้างระบบให้เขาก็คือลองไปถาม user ดูว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างในการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ลอง mock up ข้อมูลขึ้นมา แล้วก็ทำเว็บไซต์ให้เขาสามารถจัดการทำงานต่างๆได้ เช่นดู status ได้ว่าตอนนี้งานแปลถึงไหนแล้วเสร็จหรือยัง ดูได้ว่ารายได้ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเราได้ไปลองเอาข้อมูลที่มีมาจัดการจริงๆเลยด้วยถูกปะอืม
ใช่
แล้วมีวิชาอะไรอีกไหมนอกจากนี้เหมือนแบบรอบก่อนเฟียสแอบเตือนมาว่าเอกเนี้ยมันจะเจอกับคณิตศาสตร์ แล้วมันมีวิชาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ปะ
ก็หนีไม่พ้นเนาะถ้าเราแบบต้องมาสาย Data สาย Tech อะไรพวกเนี้ยหรือว่าภาษาศาสตร์
อืม
ก็ต้องเรียนสถิติ
สถิติเหมือนมปลายป่ะแบบที่มีพื้นที่ใต้เส้นโค้งเงี้ยเหรอ
เออ ก็ประมาณนั้นแต่ว่าที่เราเรียนเนี่ยจะเป็นสถิติทางด้านการวิจัยเนาะการตั้งแบบสมมุติฐานมีตัวแปรต้นตัวแปรตามการทำ hypothesis testing อย่างเช่นเราอาจจะเห็นญี่ปุ่นเนี่ยพูดรอเรือทั้งแบบมีควบกล้ำแล้วก็ไม่มีควบกล้ำเราอาจจะลองทำงานวิจัยขึ้นมาว่าการที่พูดควบกล้ำและไม่ควบกล้ำเนี่ยมันขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆหรือเปล่าเช่นสัมภาษณ์อยู่อาจจะพูดควบกล้ำหรือว่าถ้าพูดปกติอาจจะไม่ได้พูดก็ลองทำงานวิจัยขึ้นมาแล้วก็เก็บข้อมูล ใช้สูตรทางสถิติวิเคราะห์ว่าการพูดในสถานการณ์ที่ต่างกันเนี่ยมันมีนัยสำคัญทางสถิติหรือเปล่าก็คือมีสถิติมารองรับงานวิจัยของเรา
อืม แล้วเราก็จะเอาสถิตินี้ไปศึกษาต่อด้วยในศาสตร์อื่นๆถูกปะ
ใช่ก็จำเป็นมากในสายภาษาศาสตร์แล้วก็สาย Data
เหมือนก็คุ้นๆมาอีกได้ยินมาอีกว่าเรียน LangTech อ่ะจะมีคนเตือนๆกันด้วยว่าเฮ้ยมั่นใจหรือยังมันต้องทำโปรเจกต์จบนะอันนี้มีให้เรียนปะ
ใช่ก็คือตอนปีสี่ต้องทำโปรเจกต์จบสองเทอม
อือฮึ
อืม อย่างถ้าเป็นโปรเจกต์ทางด้านแบบ NLP เนี่ยก็มีหลายแบบเลยทั้งแบบโปรเจกต์ทางด้าน analysis วิเคราะห์รีวิวของลูกค้าว่าเป็นบวกเป็นลบยังไงบ้างใช้โมเดลทาง
อืม
NLP หรือว่าจะเป็นแบบทดลองประสิทธิภาพของโมเดลต่างๆอย่างจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีโมเดลหลายอย่างมาก
อืม
เช่นแบบ Gemini ChatGPT อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ลองเอามาทำเป็นโปรเจกต์ได้ หรือจะเป็นโปรเจกต์ทางด้านแอปพลิเคชัน อย่างเช่นการทำ Machine Translation แปลเพลงให้มันสามารถร้องได้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแปลปกติอาจจะแบบได้แค่คำแปล แต่ว่าเราอยากได้การแปลที่มันเราสามารถร้องได้ด้วยในเวอร์ชันภาษาไทย อย่างเช่น เราอยากร้องเพลงเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ภาษาเกาหลี เราอยากร้องเป็นภาษาไทย ก็ลองทำโปรเจกต์ Machine Translation ให้มันสามารถแปลเพลงแบบที่เราร้องได้
ก็สามารถเลือกทำได้ซึ่งหัวข้ออย่างที่เราเคยคุยกันไปคลิปที่แล้วเลยคือเราสามารถเลือกที่เราสนใจได้เลยแล้วก็เอาไปคุยกับอาจารย์ที่เขามีความสนใจคล้ายๆกับเราแล้วก็ขอความอนุมัติอาจารย์ถ้าอาจารย์ให้ผ่านก็ ไปต่อจ้าจากเมื่อกี้ก็พูดเหมือนที่พูดผ่านๆเหมือนกันว่าต้องเรียนภาษา Python แล้วนอกจาก Python น่ะเราได้เรียนอย่างอื่นด้วยไหมอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราอะใช้ Python เป็นหลักเลยในสาขาเนี้ยเพราะว่าเราต้องมีการแบบ
อืม
train โมเดลจัดการข้อมูล นอกจาก Python เนี่ยก็มี SQL เพราะว่าเราต้องจัดการฐานข้อมูลต่างๆ
อืม
ถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะมีภาษาอื่นแซมๆเข้ามาบ้าง เวลาต้องทำโปรเจกต์ต่างๆ เช่นแบบภาษา R ในการจัดการข้อมูลหรือว่า
อืม
HTML CSS PHP ในการทำเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ย
ก็เรียกได้ว่าเรียน LangTech ใครบอกไม่ได้เรียนภาษาก็ได้เรียนแต่เป็นภาษา
Programming
ถูกต้องถ้าสมมติว่าเฮ้ยคือหนูไม่มีพื้นฐานด้านการเขียนโปรแกรมมาเลยค่ะหนูเรียนสายจบสายศิลป์มาค่ะไม่ได้จบสายวิทย์มาอะไรเงี้ย มันสามารถเรียนได้ไหมหรือแบบ speed ในการเรียนมันเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เนี่ยออกแบบหลักสูตรมาสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนาะเริ่มสอนใหม่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบ concept การเขียนโปรแกรมพื้นฐานมี syntax ยังไงรูปแบบการเขียน logic เนี่ยการแก้ปัญหาจะต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าพูดแบบไม่ขายฝันเลยก็ต้องยอมรับว่าแบบในทางปฏิบัติเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างแน่นเนาะ
อืม
เพราะว่า coding เนี่ยมันเป็น hard skill ที่แบบต้องอาศัยการฝึกฝนนอกห้องเรียนเรียนอย่างเดียวไม่ได้อะก็เหมือนกับแบบการเรียนภาษาที่สามอะ
อืม
ที่เราต้องกลับบ้านไปลองท่องคำศัพท์ลองหัดพูดหัดเขียนถึงจะแบบสามารถพูดภาษานั้นได้ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็เข้าใจตรงนี้ก็เลยมีแบบฝึกหัด coding ให้ทำเป็น10 10 ข้อในแต่ละบทเรียน แล้วก็มีแบบ tutoring session ด้วยมี TA คอยประจำคลาสแบบ
อืม
coding อะไรพวกเนี้ยคอยตอบคำถามเรา แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีหนังสือของอาจารย์ที่ให้เป็น reference ได้อาจารย์ก็พยายาม
อืม
support ในหลาย ๆ เรื่อง เพื่อนที่เรียนสายศิลป์ภาษามาหลายคนก็ไปได้ดีทางด้านแบบ coding เหมือนกัน ถ้าชอบแล้วก็ลองฝึกฝนบ่อยๆเนี่ยไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน
ใช่ลองเปิดใจมองให้ลึกนะคะทุกคนก็จะเจอว่าเฮ้ยมันก็อาจจะไปได้เราพูดถึงวิชาบังคับไปแล้วอยากรู้เรื่องของวิชาเลือกสาย NLP บ้าง
ยกตัวอย่างที่เราเรียนเนี่ยก็คือเป็นวิชา NLP System ก็คือวิชานี้เราจะได้ทำโปรเจกต์ NLP ของตัวเองแบบจริงจังเลย ก็คือทำ Research Paper ก็ต้องไปนั่งอ่านงานวิจัยทำ Literature Review ลองเขียนแบบ Experiment ลอง implement code จริงๆ แล้วก็เขียนเป็นแบบ Research Paper ออกมาเลย โปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นโปรเจกต์พัฒนา Question Answering System ของภาษาไทย โดยใช้ ChatGPT อะไรพวกเนี้ยเคยใช้ไหม ChatGPT
เคยใช้
เออก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาษาไทยอะมันแบบยังตอบไม่ได้ดีขนาดนั้นปะ
คือเหมือนเอาอย่างนี้ทุกคนเคยเห็นนี่ป่ะที่แบบไปถาม ChatGPT เรื่องผวนคำอ่ะ
เออ
เออมันก็ตอบงงงภาษาไทยมันแบบเหมือนระบบในการทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษาไทยอ่ะมันจะยากกว่าของอังกฤษหรือเพราะข้อมูลมันน้อยกว่าด้วยใช่ไหมพี่นิปุน
อืมใช่เพราะว่าทางด้าน NLP เนี่ยภาษาไทยยังถือว่าเป็นแบบ low resource language อยู่ใช่มันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าแบบ prompt engineering ในการทำให้ generative AI เนี่ยสามารถเข้าใจภาษาได้ดีขึ้นทำ task ต่างๆได้ดีขึ้นนอกจากวิชานี้เนี่ยเอกของเราเนี่ยหลักสูตรใหม่สามารถไปเก็บวิชาจากคณะอื่นมาเป็นวิชาเลือกได้อาจารย์เนี่ยสนับสนุนมากเพราะว่าแบบอยากให้นิสิตลองไปมีความรู้หลายๆสายพี่ๆเพื่อนๆ LangTech หลายๆคนเนี่ยก็ไปลงวิชาของวิศวะคอมหรือว่าวิชาแบบจากบัญชีอะไรพวกเนี้ยอย่างเราก็ไปเรียนมาเหมือนกัน
รู้รอบเพราะว่าในอนาคตในการทำงานก็อาจจะหยิบไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานของเราได้ด้วยเหมือนกันจากที่เราเรียนมาการเรียนแลงเทคกับการเรียนวิทย์คอมหรือแบบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคำถามจากทางบ้านมาจริงๆนะคะทุกคนมันต่างกันยังไงอะ
ก็วิศวะคอมอ่ะเขาจะเรียนแบบสาย tech กันกว้างกว่าแล้วก็เรียนเยอะกว่าเนาะเพราะว่าเขาจะมีแบบทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ด้วยลงลึกไปอีกเนี่ยก็มีทั้งแบบด้าน network ด้าน web development ด้าน AI ซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยว่าแบบ AI เนี่ยมันก็มีหลายด้านอีกมีทั้งแบบ ด้าน computer vision เช่นเวลาเราสแกนหน้าจอในโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็มี
อืม
AI ในการช่วยสแกนหรือว่าจะเป็นแบบ
อืม
robotics ที่กำลังมาแรงเลยก็คือด้าน NLP
อืม
มี generative AI เนาะ ก็ของเอกเราเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านแบบ NLP เลยก็คือ specific ไปที่เทคโนโลยีที่มันเกี่ยวข้องกับภาษา
เอาง่ายๆคือวิศวะเขาจะเรียนกว้างกว่าเราเรียนหลายแบบกว่าเราเรียนทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แต่เราจะเน้นไปที่ภาษา
อืม NLP
ตรงๆเลย
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยแบบวิชาในสาขาเราด้านแบบ NLP เนี่ยก็ยังน้อยอยู่เพราะว่าแบบเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรไปแค่รอบเดียวเองหลังจากเปิดใหม่ถ้ามี
อืม
demand มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมี supply วิชาเปิดมากขึ้นแต่ว่าจุดนี้เนี่ยอาจารย์ก็เข้าใจทางสาขาก็เลยแบบเปิดโอกาสให้เราไปเลือกวิชาอื่นจากแบบคณะอื่นมาเรียนได้เหมือนกัน
แล้วเท่าจากที่ฟังอ่ะคือเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนระดับหนึ่งเลยอยากรู้ว่าสเปคคอมที่ใช้มันจะเป็นต้องเป็นสเปคคอมแรงๆไหมมันใช้ MacBook ได้ไหม
จริงๆก็ได้หมดเลยเพราะว่าเพื่อนในเอกเราหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ทั้ง Mac แล้วก็ใช้ทั้ง PC
อืม
สำหรับการเรียนในวิชาบังคับเนี่ยเครื่องไม่ต้องแรงมาก
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบ Cloud Service ให้ลองใช้แล้วเนาะมันจะไม่ต้องมาใช้แบบแรมในเครื่องของเราไปใช้ของ
อืม
Cloud แทนอย่างเช่นแบบ Google Colab อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะมาแบบสายนี้จริงๆสายแบบ NLP Train Model จริงๆเนี่ยก็ขอแนะนำว่าแบบแรมยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเออใช่
อืม แล้วถ้าสมมติแบบหนูไม่มีคอมตอนเนี้ยอาจจะยังแบบซื้อคอมไม่ได้ทางคณะเขามีให้ยืมไหมคะ
ก็มีให้ยืมเหมือนกันก็มีคนขอยืมเหมือนกันใช่
อืมมี support ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนสิ่งที่มันต้องเตรียมใจมาเจอในเอกเนี้ยมันคืออะไร
อย่างแรกที่ต้องเตรียมใจเลยก็คือต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเพราะว่าเอกเราเนี่ยได้เรียนทั้งแบบสามสายเลยเนาะ
อืม
ทั้งภาษาศาสตร์สารสนเทศแล้วก็ NLP คือ ถ้าจะไม่ suffer อ่ะก็คือเรียงลำดับเลยก็คือต้องมีความชอบแบบภาษาศาสตร์ก่อนเพราะว่าวิชาภาษาศาสตร์อ่ะเยอะมากถือเป็นส่วนใหญ่รองลงมาก็เป็นวิชาแบบสารสนเทศเรื่องการแบบจัดการข้อมูลสถิติหรือว่าแบบการออกแบบระบบส่วนรองลงมาเนี่ย
อืม
NLP ก็เป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่า
อืม
มีวิชาน้อยที่สุด
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับใครที่ชอบทางด้าน Tech NLP อะไรเงี้ยวิชาอาจจะมีน้อยกว่า
เตือนไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ชอบภาษาศาสตร์เลยอย่างที่เราพูดไปเนาะอาจจะต้องแบบไปทางสายวิทย์คอมเลยหรือไม่ก็วิศวะคอมมันจะเหมาะกว่าเออ
อืม
ในมุมของพวกเรา
อย่างที่สองที่ต้องเตรียมใจเนาะก็คือเป็นเรื่องของเวลาในการฝึกฝนนอกห้องเรียน
อืม
อย่างที่บอกว่าแบบสาย tech มันก็หนีไม่พ้นการเขียนโค้ดอยู่แล้วเนอะมันก็ต้อง ใช้เวลากับการฝึกฝนก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเอกเราเนี่ยเป็นเอกใหม่หลายๆอย่างอาจจะแบบยังไม่ค่อยลงตัววิชาอาจจะยังน้อยอาจจะไม่ค่อยเปิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนิสิตแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ช่วยกันให้ feedback ปรับปรุงเอกอยู่เสมอมีแบบกิจกรรมให้ได้คุยกันตลอดอย่างเรามีทริปเอกด้วย
อืม
ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์สนิทกับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆคนอื่น
ปีหน้าก็น่าจะมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปแล้วกันนะคะทุกคนช่องทางในการทำงานต่อสำหรับสายแลงเทคสายแบบ NLP อ่ะมันมีอะไรบ้าง
อย่างความรู้ที่เราได้จากเอกนี้เนี่ยก็มีทั้งแบบด้าน AI ด้าน Data แล้วก็ด้าน Tech เว็บอะไรพวกนี้การทำเว็บ
อืม
แล้วก็ skill ที่เราได้จากเอกนี้เนี่ยก็มีทั้งแบบ Coding skill ทางด้าน Research หรือว่า skill ทางด้านแบบการวิเคราะห์ อาชีพที่เราสามารถไปทำได้เนี่ยอย่างเช่นเว็บแล้วก็แอปไปเป็น Developer Programmer หรือว่า UX UI Design
อืม
ทำหน้าเว็บแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ แล้วก็อาจจะเป็นสาย Data อย่างนี้ก็เริ่มฮิตเลย พี่ๆก็ไปทำกันเยอะ อย่างเช่นแบบ Data Analyst Data Engineer หรือว่า Data Scientist เราเองเนี่ยก็เคยไปฝึกงานสาย Data
ได้ข่าวว่าคุณเคยไปฝึกงานหลายรอบด้วยใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็ได้ใช้ความรู้หลายอย่างในเอกเลยในการทำสาย Data เอกเราก็เรียนเยอะ
ก็มีช่องทางให้ได้ไป โดยเฉพาะช่องทางเรื่องของแบบข้อมูลต่างๆที่ยุคนี้มันก็มีการเก็บข้อมูลเพื่อไปทำธุรกิจอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วพี่นิปุลอยากให้พี่นิปุลลองขายเอกเนี้ยในหนึ่งประโยคให้หน่อยได้ไหม
หลายประโยคได้ไหม
หลายประโยคอะเอาพารากราฟหนึ่งอะ
เออ
ให้พารากราฟหนึ่ง
เราคิดว่าเอกเนี้ยมันเปิดโอกาสให้เราได้เรียนหลายอย่างมาก
อืม
มันเป็นเอกโทก็คือต้องเรียนวิชาโทด้วยอย่างเราเนี่ยก็คือเรียนวิชาโทเศรษฐศาสตร์
อืม
ก็ทำให้ได้เรียนหลายอย่างมาก ได้เรียนทั้งแบบภาษาศาสตร์ทั้งไอที Data AI แล้วก็ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ได้เรียนธุรกิจ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยมันอยู่ในคณะอักษรเนาะก็ได้เรียนวิชาสีวิชาแบบ
อารยธรรม
อารยธรรมได้เรียนแบบ philosophy
ปรัชญา
ได้เรียนแบบ literature
วรรณกรรม
เออ ถ้าถามว่าจบตรงสายเนี่ยจะเป็นยังไงก็คือเราเรียนกว้างมากอะใครรับสิ่งที่
อืม
เราบอกว่าต้องเตรียมใจแล้วก็มาเจอกันในเอกได้หรือว่าอาจจะไปลองเข้า Open House ของเอกก่อนก็ได้
คนนี้เขาหัวเอกนะคะไม่ธรรมดา
เออ
แต่ว่าปีหน้าไม่ทำ
ไม่ทำแล้ว <laughs> ปีหน้าจบแล้ว
ปีหน้าจบแล้วปล่อยไปเถอะแล้วถ้าสมมติว่ามีคำถามสงสัยอ่ะอยากแบบสอบถามเพิ่มเติมเราสามารถถามไปที่ไหนได้บ้างพี่นิปุน
ก็ตอนนี้เนี่ย LangTech เนี่ย มีเป็นแบบชมรมเทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศแล้วก็จัดตั้ง core team แล้วด้วยสำหรับแบบการโปรโมทการทำแบบกิจกรรมต่างๆใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่ IG นี้ครับ
มีคลิปนิปุนเต้นด้วย3 2 1
ลันลานะคะลันลาอันนี้ตริ้วตริ้วตริ้ว
แล้วก็ถ้ามีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมส่วนตัวพี่นิปุนมีช่องทางในการติดต่อให้ไหมคะ
ก็ติดต่อมาได้ที่ IG นี้ครับดี
โอเคประมาณนี้คลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นการปิดจบกับเอกแลงเทคของเราอย่างเต็มตัวเนาะถ้าใครสนใจอยากเข้าเอกนี้ก็อย่าพลาดมาเข้าได้ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนนะคะ และรายการดีๆอย่างเงี้ยจะมาทุกวันศุกร์ตอน1 ทุ่มก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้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 ด้วยนะคะ เอาวันนี้ไปแล้วไปจริงๆแล้วก็ถ้าศุกร์ไหนที่ไม่มีรีวิวเอกมาก็ให้รู้ว่าศุกร์นั้นเอกหมดนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย